สวัสดีค่ะ โค้ชพี่ออมนะคะ หายหน้าหายตา ไปจากการ talk สักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าแยกร่างไปทำการ์ดนะคะ ก็เลยวันนี้มาพบกันในวันร้อนๆของวันหยุดเนาะ holiday วัน เสาร์นะคะ เอ่อ Saturday ไม่เซโกะนะคะ ก็ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์อีกแล้ว ไม่ใช่ประสบการณ์ด้านโหดร้าย ไม่มีอะไรโหดร้ายหรอกค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันไม่โหดร้ายนะ ฟังเพลงเพราะๆ บิวอารมณ์แป๊บ นะ เพราะว่าไม่ได้คุยกันนานนะคะ ก็ค่อนข้างจะปะติดปะต่อกันไม่ค่อยจะได้ จับใจความพยายามจับใจความกันดูนะคะ อย่าไปโฟกัสที่ข้างหลังนะคะ ข้างหลัง <laughs> มันรก จัดได้แค่นี้แหละนะคะ ห้องนี้ขี้เกียจทำ คือไม่ได้ว่าขี้เกียจ คือทำแค่ความสะอาดเท่านั้นนะคะ บางวันอยากทำก็ทำทั้งวัน บางวันไม่อยากทำก็ทิ้งไว้เลย นะคะ เพราะว่ามีงานอย่างอื่นที่ที่ต้องทำก่อน วันนี้วันหยุดงานบ้านเพิ่งเสร็จนะคะ สารพัด น้ำก็ไหลน้อยนะคะ ที่บ้านไม่ติดปั๊มก็เลย ลำบากนิดนึงนะคะสำหรับคนอื่นติดปั๊ม ก็อาจจะสบายหน่อยนะคะ เป็นอย่างนี้แหละวิธีต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่เคยเหมือนกันอยู่กรุงเทพจนชิน อยู่กรุงเทพนี่มันไม่มีหรอกปั๊มเปิมเพราะว่าเราเสียตังค์ทุกเดือนน้ำเจ้าของหอเขาไหลสะดวกนะคะ อาบสบาย พอสิ้นเดือนมาก็จ่ายอย่างเดียวนะคะ ตอนที่ทำงานออฟฟิศโอเค วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไร มันมาคุยเรื่องเราจะมาคุยกันเรื่องการที่คนภายนอกนะคะ หรือเพื่อนรอบข้างของคุณเนี่ยเขามองคุณว่า มันมันก็มีทั้งมันก็แล้วแต่มุมมองคนนะ ที่จะมองคุณยังไง บางครั้งการที่เรามาทอล์กแชร์ประสบการณ์ตัวเองเนี่ย บางครั้งเขาหลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ มองว่าเราเฮ้ยเราอึด มองในแง่ดี อ่ะเขาอาจจะชื่นชมว่าเราอึด เราผ่านมาได้ไงวะ เรารอดมาได้ยังไงวะ อะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นความทึ่ง มันไม่ได้เป็น ในความรู้สึกของโค้ชมันไม่ได้เป็นคำ เอ่อจริงๆมันก็เป็นคำที่ดีนะคะ เป็นเป็นเป็นคำพูดของเขาที่ค่อนข้างชื่นชมเราบุคคลภายนอก คนอื่นที่เราไม่รู้จักเขาพอเขาได้ฟังเรื่องราวของเราคร่าวๆนะคะ แค่คร่าวๆเขา เขากลับมองว่าชื่นชมเราว่าเราอึดเราถึกเราทนนะคะ แต่ในความอึดถึกทนเนี่ยกำลังจะบอกว่าบางทีมันก็เป็น ในการที่เราแชร์ประสบการณ์เรื่องของตัวเอง บางทีก็เป็นข้อเสีย นะคะ ข้อเสียของอะไร วันนี้เราจะมาพูดข้อเสียของการที่แชร์เรื่องตัวเอง นี่แหละ แต่เป้าหมายของโค้ชอ่ะไม่ได้ต้องการให้คนอื่นรู้เรื่องตัวเองนะ แต่โค้ชมีเป้าหมายคืออยากให้ทุกคนนะคะที่ได้ฟังหรือว่าได้ผ่านมาบังเอิญด้วยความบังเอิญหรือด้วยโชคชะตาอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้มาเจอกันในคลิปเนี่ย ได้ หนึ่งละคุณจะได้กำลังใจนะคะ คุณจะได้กำลังใจไป ไปใช้ชีวิตต่อ เราไม่รู้หรอกว่าคุณมีปัญหาอะไร คุณไม่ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องมีปัญหาแบบเดียวกับที่ที่โค้ชแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วการแชร์ประสบการณ์ของโค้ชมันไม่ใช่แบบเป็นเรื่องของโค้ชคนเดียว มันอาจจะเป็นเรื่องเพื่อนรอบข้างคนรู้จักที่โค้ชเคยอยู่ในแวดวงสังคม รอบๆตัวมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออฟฟิศเรื่องคนในออฟฟิศหรือว่าจะอาจจะเรื่องคนในออฟฟิศนี่จะไม่ค่อยมีหรอกที่โค้ชแชร์ ถ้าใครติดตามแต่คลิปแรกๆก็จะมีมีบ้าง แต่ก็จะไม่ได้กล่าวถึงบุคคลที่สามอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ ก็เป็นประสบการณ์ในการทำงานที่เอามาบอกวิธีการในการทำงานให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น ให้อยู่กับ สังคมที่บูลลี่คุณได้มากขึ้น อยู่แบบไหน ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะ move ออกจากงานนั้น คุณจะต้องทำตัวยังไง อะไรแค่นั้นเอง แล้วก็เรื่องความรักประสบการณ์ การถูกหักหลัง การถูก โกงในความสัมพันธ์มันเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเคยผ่านมาแล้ว เพียงแต่ว่าของใครมันจะหนัก ของใครมันจะเป็นในรูปแบบไหน ของใครมันจะซับซ้อนกว่ากัน เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คราวนี้กันวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกมุมมองเล็กๆ มุมหนึ่งที่บางคนอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ว่าจะมีคนมองเราอย่างนี้ หลายท่านเป็นโค้ชนะคะ เป็นโค้ชเหมือนโค้ชนี่แหละนะคะ เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็น coaching ในเรื่องความรักทุกๆอย่างทุกๆคนเนี่ยเป็น healer นะคะ แล้วก็เป็นสาย light worker ด้วย เพราะฉะนั้น